วันนี้จะพาทุกท่านมาชิมผัดไทยนะครับ หอยทอดผัดไทยฝายหินครับ นะเขาว่าเป็นหอยทอดผัดไทยที่เก่าแก่ของจังหวัดเชียงใหม่ อยู่บนถนนช้างคลานครับ ตรงข้ามกับ โรงพยาบาลเซ็นทรัลเชียงใหม่ครับ นะอยู่ริมถนนตรงข้ามกันเลยนะก็เดี๋ยวมาลองชิมกันนะครับ ผัดไทยหอยทอด ฝายหินเจ๊ยานะครับอ่า ไป ร้านก็จะเป็นตึกแถวนะอันนี้เมียผมพามาเขาบอกว่าตรงนี้เก่าแก่เขาลือกันว่าอร่อยนะ ผมก็ต้องจัดต้องจัดนะครับเปิดเก้าโมงถึงสองทุ่ม นะรับคนละครึ่งด้วยฝายหินเจ๊ยาครับศูนย์ แปด หก เก้า หนึ่ง หนึ่ง หก ศูนย์ หก สี่แกร็บฟู้ดก็รับนะ เออ
แค่อะไรอยู่นี่โดนโดนแล้ว
นี่ผัดไทย อันนี้เจ๊ยาใช่ไหมครับ ตัวพี่ครับ <laughs> เปิดมากี่ปีพี่
อืมเปิดมาหลายปีมากแล้วค่ะแต่ย้ายมานี่
หลายปีแล้ว อ๋อเมื่อก่อนอยู่ฝายหินมอชอเหรอครับ
ค่ะ
อ๋อครับครับครับ ก็ถือโอกาสนะครับได้มาชม ชิมผัดไทยนะครับเจ๊ยาครับฝายหินนะ ร้านก็จะเป็นตึกแถว นี่ อ๋อนี่นี่เจ๊ยาคนนี้นะเอาไม่ใช่ไม่ใช่เอาเจ๊ยาไม่ใช่ไม่ใช่คนนี้ อ่าวันนี้คนนี้ <laughs> ถ่ายผิดครับถ่ายผิดครับนี่เคยลงเคยลงร้านนะวันละล้านเนี่ย ประวัติอยู่ตรงนี้นะอ่า หอยทอดตัวโตๆเสิร์ฟพร้อมน้ำจิ้มรสเด็ด นี่เคยลง อ่า วี ที วี นี่ วี ที วี เคเบิลทีวีของเชียงใหม่ ผมก็จะถ่ายถ่ายคลิปให้ท่านผู้ชม นะชมเผื่อจะตามความอร่อยมานะครับอยากกินผัดไทยรถก็จอดข้างทางตรงนี้ได้ เนี่ยผมก็มาแอบดูเป็นเคล็ดลับอ๋อเดี๋ยวนี้ได้ห่อนะผัดไทยจะใส่ห่อนะครับแล้วก็ใส่ใบตอง ใบกุ้ยช่าย เป็นกระทะเหล็กนะครับ อันนี้กระทะนี้จะเป็นหอยทอดกับหอยทอด นะแล้วก็จะมีอส่วนอีกนะออยส่วนอส่วนหอยนางรมมีอีก นะ ถ้าคนจีนถ้าคนจีนเฟื่องฟูนะครับตอนนี้จีนไม่เปิดนะก็มีภาษาจีนด้วยนะ ร้านจะอยู่นี่ครับตรงข้ามนะครับโรงพยาบาล เซ็นทรัลเชียงใหม่ ตรงไปตรงนู้นก็จะเป็น แยกแสงตะวันตรงนู้นนะครับแยกนี้ผมไม่รู้จักลืมชื่อไม่รู้ชื่ออะไร อ่า ถนนช้างคลานครับยามเย็นครับห้าโมงครึ่งห้าโมงครึ่ง อ๋อนางแบบคนนี้นึกว่าใครนะครับนี่ครับก็เป็นลูกสาวของเจ๊ยาเองนะเขาเนี่ยเขารีวิวมาเนี่ยผัดไทยลูกสาวสวยที่สำคัญรสเด็ดอย่าบอกใคร นะเอาไม่บอกใครแล้วมันจะรู้ไหมอ่าเนี่ย อืมอร่อยจนต้องรอคิวนานเลยนะเนี่ย อ๋อนี่จะใส่เป็นห่ออย่างนี้นะครับอันนี้ห่อกลับบ้าน นี่กำลังทำอะไรอยู่จ๊ะ ผัดไทย อันนี้เขาเรียกผัดไทยอะไรห่อไข่เหรอ กุ้งอันนี้ หอยทอด ไม่รู้จะทำอะไรรอระหว่างรอก็ถ่ายคลิปไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็อันนี้อะไร อ๋อใส่ในผัดไทย คือ เจ๊ก็มีคิวด้วยนะครับไม่ใช่นั่งแล้วได้กินเลยนะฮะเจ๊ก็มีคิว นะก็ต้องรอคิว
สองศูนย์สี่
อ่าเห็นไหมมีสองสองศูนย์สี่ด้วย จดเป็นรหัสไว้ อ่ะเราก็ต้องรอต่อไปครับ กระบวนการแกจะทำเป็นอย่างนี้ครับอันนี้ไว้ห่อกลับบ้านนะ เอาหอยทอดก็มาก่อนเลยนะครับนี่นะครับหอยทอดนะอ่ามาอย่างนี้ แล้วเขาก็น้ำจิ้มก็ให้เราตักเองเนี่ย เป็นเป็นหม้อนี้นะเป็นอย่างนี้ ราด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  เราลองกินคำแรกก่อนครับ อืม น้ำจิ้มอร่อย น้ำจิ้มนี่จะเป็นพริกส้มด้วยอะไรด้วยนะมีซอสด้วยบางที่จะเป็นพวกซอสแดงๆอืมผัดไทยมาแล้ว อันนี้หอยทอด
มีหอยทอดหนึ่ง ผัดไทยปลาหมึกหนึ่ง
อ๋อมีผัดมีผัดไทยปลาหมึกด้วยมีปลาหมึกด้วย
อ่านี่เมนูอยู่เนี่ย
อืม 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 ร้อนไป เดี๋ยว ชิมผัดไทยก่อน อืมช่องไหนกันแน่วะเนี่ยเนี่ยชิมชิมชิมผัดไทย มีหลายกล้องลืม เส้นก็จะออกนุ่มๆนะนุ่มๆ เส้นไม่ขาดนะ รสชาติจริงๆว่าไปนี่ก็หวานแล้วนะเนี่ยนี่หวานใช้ได้นะ
เมื่อกี้ยายคุณคุณยายมาสั่งแบบไม่ใส่น้ำตาล
อ๋ออืม
ข้างหน้า
เหรออ๋อแสดงแสดงว่ามี แสดงว่าหวานนำ หวานนำก็ต้อง ถ้าเป็นวัยวัยเก่าก็ต้องสั่งเอาหวานน้อย อืม มะนาวบีบหน่อยเลย กลัวเปื้อนมือ อืมถั่วนี่ถั่วผมไม่ใส่อันนี้พริกพริกอยู่นี่ สดสดนิดนึงอืม อืมอร่อย กินผัดไทยมันต้องกินกับ จะใช้ช้อนส้อมก็ได้ตะเกียบเอาตะเกียบทองอยู่ไหนเนี่ยไม่ได้เอามา นี่ ไม่ธรรมดานะบนรายการผมนี่นะ ตะเกียบทองนะครับตะเกียบทองอันนี้ ทองประมาณกี่กะรัตเอ้ยไม่ใช่กี่ กี่กรัมผมจำไม่ได้ละไปทำมา แต่โดนปล้นไม่โดนปล้นก็อยู่ตรงนี้ตะเกียบทอง อืม กินไม่ถนัด อย่างนี้มุมมุมก้มมันเยอะไปหน่อยยกกินง่ายกว่าครับ อืม ไม่งั้นอย่างเงี้ยมุมมันไม่ถนัด อืม กินไง กุ้ยช่ายใช้กุ้ยช่าย เขาไม่มีปีปกติจะมีปีกล้วยด้วยอันนี้ไม่มี นี่เรามาลัดคิวยายเขาเนี่ยยายนั่งข้างๆยังไม่ได้เลย
ไม่ใช่หรอกไม่ถึงแม่
อ๋อเหรออ๋อ เราก็เลยว่าเฮ้ยคุณยายคุณยายเขานั่งตั้งนานยังไม่ได้เลยไอเรามาถึงได้ก่อน เขามีผัดไทยห่อไข่ด้วยมันไม่สั่ง อ๋อมีผัดไทยกุ้งสดนะสี่สิบห้าสิบ
อันเนี้ยกุ้งอ่ะ
นะอันนี้ของเราเท่าไหร่ของเรานี่สี่สิบ
เรากุ้ง
นอของเรากุ้งสี่สิบนี่แบบสี่สิบบาทนะครับสี่สิบกุ้งกี่ตัวหนึ่งสองตัวสองตัว
สี่สิบ สี่สิบ
หอยทอดเนาะ อืมมีวุ้นเส้นผัดไทยด้วยนะครับ ผัดไทยทะเลก็มีกุ้งทอดก็มีนะอืม ขนมผักหัวผักกาดก็มี อส่วนนี้หกสิบเป็นหอยนางรมอส่วน เคยมากินไหมเจ้าเนี่ย ไม่เคยเลย
ทุกวัน
เขาบอกว่า ย้ายมาจากฝายหินฝายหินนี่มันอยู่ในมอชอ ก็แสดงว่านานฝายหินนี่โอ้โหตั้งแต่ผมมาอยู่เชียงใหม่อะ น่าจะมีประมาณ ยี่สิบกว่าปีแล้ว เมื่อกี้คิดว่าลูก นางแบบเอาลูกสาวแกเหรอ แต่ไม่เห็นนะ แบบไม่อยู่ เมื่อก่อนแกขายอะไรสามสิบเนาะ เดี๋ยวนี้อะไรมันขึ้นมันเป็นสี่สิบ นะสตาร์ทสี่สิบ ไม่เกรงใจอย่าโกยเข้าปากนะอายคิด ถนนเส้นนี้ก็เดินเที่ยวได้ ยาวตรงไปก็ช้างคลาน ก็เป็นแหล่งของคนจีนเหมือนกันเวลาคนจีนแผ่นดินใหญ่มาเที่ยวเขาจะเดินเส้นนี้ บางทีเขาก็มาพักโรงแรมใกล้ๆโรงแรมเอ็มเพส อยากสั่งหอยทอดสักจานหนึ่งกลัวคิวยาว เดี๋ยว ต้องไปต่อคิวพวกใส่ถุงอีก เมื่อกี้ว่ารอต้องนาน อืม โอเคนะครับก็เชิญชวนนะหอยทอดผัดไทย เจ๊ยาอยู่บนถนนช้างคลานนะครับผม โอเคครับคลิปนี้ อันนี้เป็นขนมหัวผักกาดนะครับ ไว้เมนูคราวหน้าจะมากินฝากไว้ก่อน ขนมหัวผักกาด
สนใจร่วมทริปคาราวานรถยนต์ หลวงพระบางวันที่ สอง ถึงวันที่ สี่ ธันวาคม สองห้าหกห้า เข้าออกด่านห้วยโก๋นจังหวัดน่าน ระยะทาง หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโล ขับ สาม ชั่วโมงถึง รถเก๋งไปได้ รถ สี่คูณสอง ไปได้ สนใจติดต่อบก.วิเชษฐ์ ไลน์ ไอ ดี แอส ไอ ที เอ็ม เอ็กซ์ หนึ่งเก้าเจ็ดสอง แซด